เจมส์ คาเมรอนเตรียมถ่ายทำภาพยนตร์ Ghost of Hiroshima ในระบบ สามดี ไอเดียสุดเจ๋งสมจริงนี้อาจสะเทือนอารมณ์อย่างรุนแรง ผมอยากให้คุณได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไร คุณจะอยู่ตรงนั้น คุณจะเป็นพยานต่อประวัติศาสตร์ เป็นพยานต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และเราสามารถทำแบบนั้นได้ ผมจะถ่ายทำด้วยระบบ สามดี ถ้าจำเป็น ผมจะทำให้มันสมจริงที่สุดเท่าที่จะทำให้กับคุณ คุณรู้ไหม ผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้จะพาผมไปถึงจุดไหนจริงๆ ผมกลัวมันด้วยซ้ำ ในบางแง่ คาเมรอนได้กล่าวว่า เขาวางแผนจะพาผู้ชมเข้าไปอยู่กลางเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้ ด้วยการถ่ายทำภาพยนตร์ในระบบ สามดี discussingfilm ฉันคิดว่าคาเมรอนกำลังจะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยแนวคิดที่น่าสนใจหลายอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยากนำเสนอผ่านจอภาพยนตร์ ในขณะเดียวกันฉันก็อดกังวลไม่ได้ว่า ประสบการณ์แบบ สามดี นี้อาจจะสะเทือนใจผู้ชมอย่างมาก แต่ก็คงเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้เกิดขึ้น